สวัสดีค่ะ EP 15ค่ะ ต้องจำให้ได้ต้องจำให้ได้12ใช่ปะ13 14 15หน้ามืดตามัว หลงทางหลงไปกับเพื่อนนี่ไง นั่นแหละ อยู่กับเพื่อนติดเพื่อนติดฝูง เพื่อนฝูงพาไปทำสิ่งที่ เอาเงินไปทำอย่างอื่น ติดอยู่กับ หน้ามืดตามัวกับอยู่ในสังคมคือแบบสิ่ง ยุยุ ผู้หญิง หรือแบบ อบายมุขนั่นแหละหมดเลยเพื่อนพาไปอบายมุขหมดเลย ถ้าตัดได้เหรอ ตัดไม่ได้หรอมั้ง ตัดไม่ได้ไง เขายอมตัดขาดกับบุคคลเนี้ยคนในครอบครัวนะขอโทษค่ะ ก็คืออันเนี้ยนะยอมตัดขาดกับครอบครัวลืมมัวแต่ไปหลงอยู่กับ อบายมุขไง ผู้หญิง สุราเมรยะ หรือคือผู้หญิงหรือเพื่อนชักจูงไปทางไหนก็ไปหลงน้ำมือตามัว ไม่รู้อะไรบังตาคือมองไม่เห็น คนในครอบครัว เอาเงินไปซื้อสุร่ายกับสิ่งเหล่านี้ กับสังคมเพื่อนฝูงผู้หญิง กินเที่ยวดื่มฉ่ำ เนื้อแนบเนื้อแล้วก็ พูดได้ไหมคะ เอาแรงๆนะพูดได้นะ มันเป็นควายเขาจูงไปทางไหนก็ไป นั่นแหละ โอ๊ยทางโน้นไปไหมชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้อะไรเงี้ยหลงไงหลงอยู่กับ ตัณหาราคะ กับนั่นแหละติดนั่นแหละติดนั่นแหละ ผู้ชายรู้ไหมนั่นแหละผู้ชายก็รู้ดีติดอะไร ไม่ลืมหูไม่ลืมตา ยอมทิ้ง อันนี้สิ่งที่แบบไม่มีวาสนานะคะเนี่ย แล้วก็ด้อยค่าบุคคลนี้ว่า เธอ คือเธอไม่มีค่าใช่ไหมเพราะว่านะ แต่สิ่งที่เขาอยู่ตรงนี้ก็คือ อบายมุขปลอมโดนชักจูงไป ในสิ่งที่มัน นั่นแหละทางไม่ดีหมดเลย เหล้ายาปลาปิ้งเอ้ยปลาปิ้งไม่เกี่ยว เหล้ายา สุรานารี เงินก็ไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้หมด แล้วก็เนื้อแนบเนื้อ ไม่ลืมหูไม่ลืมตาหลงหลงไปกับสิ่งที่ มัน คือหลงอะลืมตัวหรืออะไรไม่รู้หลงหรือว่าตั้งใจก็ไม่รู้นะ ตั้งใจแล้วมั้ง ลืมบุคคลเนี้ย และบุคคลเนี้ยนะ คนที่เก่ง เลิศเลอ perfect ขนาดนี้วาสนาดีขนาดนี้ บักอันนี้มองไม่เห็น ตาต่ำ มันเนี่ยตาต่ำไอเนี่ย นี่ค่ะ สรุปแล้วใครคะ ใครสมควรที่จะเป็นบุคคลที่อยู่สูง หรือ เนี่ยด้อยค่าเขาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาเลิศเลอ perfect ขนาดนี้มาด้อยค่าเขา แต่ก็ไปเห็นสิ่งแบบ อบายมุข เหล้ายาสุรานารี โดนชักจูง โดนจูง เพราะเขาโดนไง โดนเจาะจมูกใช่ปะแล้วก็เอาเชือกนะ แล้วก็จูงไปทางไหนก็ไปอะไรเงี้ย หลง หลงอยู่กับ โอ้ยหมดคำสิว่า I have nothing to say อุ้ยของขึ้นเว้ย ดวงใครวะเนี่ย นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตาหามีแววไหม คนเราเนาะ หนูพูดในเรื่องอภัยนะครับท่านครับ อภัยให้ด้วยครับผม วาจาใดไม่น่ารักขอขมานะครับผม อินครับอิน